ครับเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับวันนี้ชุดสีแดงครับสุพรีมชลบุรีอีเทคครับส่วนสาวโคราชเนี่ยมาในชุดสีดำครับ ชัชสุดาครับจะเป็นคนเสิร์ฟก่อนครับในเกมนี้ ชัชสุดาเสิร์ฟมา วิลาวันผลักข้ามลูกนี้ยังติดยุพาครับ แต่โคราชต้องแก้ไขนะครับเป็นโอกาสของสุพรีมอีกทีหนึ่ง สามเมตรติดชัชสุดา ชัชชุออนสวนลงไปครับแต้มแรกเป็นของนครราชสีมานะครับเกมนี้ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
ชัชชุอร โมกศรีนะครับ เจ้าของ top score ในเลกแรกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองแต้มนะครับหลังจากผ่านเลกแรกในซีซั่นนี้นะครับ
ยังเป็นตัวทำคะแนนหลักของโคราช
หนึ่งนะครับ
วิลาวันครับเสิร์ฟ เยลิสบาซ่าติดบล็อกครับ เอาไปแย่งกันเล่น ชัชชุออนเคาะไปก็ยังติดบล็อกครับ ชัชชุออนอีกทีหนึ่งคราวนี้เอามาจนได้ครับตีใส่บล็อกออกไปสองต่อสาม
นี้สู้กันที่หน้าบล็อกนะครับ บล็อกสองทีมนี้ก็ยอดเยี่ยมนะครับ จังหวะนี้ ปิดไม่อยู่นะครับอัจฉราพรตี touch block ออกไปครับ
เสิร์ฟอีกครั้งครับอัจฉราพร สิริมายกมาให้ชัชชุออนลูกนี้ไม่พลาดครับ
โอ้โห
แต้มของชัชชุออนยังค่อนข้างแน่นอนนะครับ
ครับ
ครับกลับมาเล่นกันต่อจังหวะนี้โคราชเหนียวครับบาซ่ายอดไม่พ้นบล็อก ชัชชุออนสวนเลยแล้วโอ้ยลงด้วยครับ แม่เหลี่ยมนี้มันพ้นบล็อกไปได้ครับชัชชุอรโมกศรี
เป็นการตีบอลแก้ไขที่เฉียบขาดนะครับของชัชชุอรตีลงแดนหลังเลยครับ พอดีพอดีนะครับ เอาครับเริ่มขยับตามมาสิบ
มันพุ่งแรงแล้วก็ค่อนข้างต่ำครับ
ครับ
ขึ้น set point เลยครับยี่สิบสี่ ยี่สิบครับสี่ set point อ่าครับเบรกไว้ได้ครับ set point แรกชัชชุอรโมกศรีครับ
สุดาเสิร์ฟ สองหนึ่งนะครับ
บอลเร็วโอ้แต้มแรกยังไม่มาครับสุพรีม
เปลี่ยน ตำแหน่งเดียวกันนะครับสุพีม
เสิร์ฟต่อครับชาสุดาแล้วโอ้โหบอลแรกดีด้วยครับเสิร์ฟได้ดีมากครับ สุพรีมต้อง free ball บาซ่าเน้นเน้นไปติดโสรยา สุทัตตาเคาะไปหลังครับไม่ผ่านยุพา บาซ่าอีกทีหนึ่งไปติดบล็อกครับ บอลห่างหน่อยต้องแก้ไขแต่ว่าเป็นคะแนนเลยครับชัชชุออนตีใส่บล็อกลงไปครับ ทำอะไรก็ดีไปหมดแล้วครับเซตนี้ของโคราช
นำค่อนข้างห่างเลยครับจังหวะแก้ของชัชชุอรลูกนี้ครับ แต่จังหวะมันไปฉลับบล็อกของธีราวันพอดีครับ ต้องเร่งเครื่องหน่อยครับสุพีมชลบุรี
วิลวันครับเสิร์ฟ ชัชชุออนนี่ครับดูดันมากครับรับเองแล้วก็ตามมาตีเองด้วยครับ แปดต่อหนึ่งครับเป็นเวลานอกทางเทคนิคครั้งแรกครับของเซตที่สอง
นครราชสีมาเก้าต่อสามครับ
ลงมาเสิร์ฟครับบาซ่า สุริยาให้อัจฉรพรอีกทีหนึ่งครับชัชชุดาร้องได้ ชัชชุอรสวนมาเรียบร้อยครับ โอ้ตอนนี้นี่จังหวะเกมรุกของนครราชสีมาเนี่ยเฉียบคมมากนะครับ
ไว้ใจได้ครับทั้งบาซ่ากับ ชัชชุออนนะครับในเซตที่สองนะครับ
อัจฉราพรครับเสิร์ฟ บอลแรกสวยครับ ชัชชุอรทะลุบล็อกแล้วแม่จังหวะคว้า โดนไม่ดีอีกครับเอาขึ้นมาเล่นต่อไม่ได้
จังหวะนี้คาริน่าวิ่งหลอกให้นะครับแล้วสิริมาให้ชัชชุออนตีอัดบล็อกออกไปครับ
ตอนนี้ปัญหาหลักๆโดนเต็มๆแล้ว สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดครับ ชัชชุอร ยี่สิบสอง สิบสี่ครับตาเสิร์ฟ สามเมตรชัชชุอรเรียบร้อยครับตีลงไป เอาคืนได้สำเร็จครับในเซตที่สองครับชิตพรครับเสิร์ฟ อัชราพร ยังเซฟบล็อกได้ครับโคราช แต่ว่าลูกนี้แม่มันชิดข่ายไปนิดนึงครับผลักไม่ผ่านเป็นโอกาสของสุพรีม สุทัตตา ก็ยังไม่ได้ครับโคราชเหนียว แล้วดูจังหวะสวนโคราชครับ คือหลายๆแต้มที่เหมือนจะเสียจะเสียเนี่ยพอมีโอกาสได้สวนครั้งเดียวก็เป็นคะแนนเลยครับ หกต่อหนึ่งครับ
จังหวะสำคัญสำคัญนี่ก็ ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี
เสิร์ฟต่อครับชิตพรเจ็ดต่อหนึ่ง สุทัตตา ตีไปติดบล็อกครับ ปลื้มจิตเอาพลาดอีกครับจังหวะนี้แล้วสวนเลยครับ แหมกลายเป็นตั้งมาให้ชัชชุอรได้ใส่เน้นๆครับแปดต่อหนึ่งครับช่องว่างเจ็ดคะแนนครับเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่ ตามหลังอยู่เจ็ดคะแนนครับสุทัตตาเสิร์ฟ ชัชชุอรเอาครับสุทัตตายังทันแล้วอืมนี่ครับ บอลมันเข้ามาทางข้างผ้าแบบเล่นลำบากครับ
นี่ครับมัน สุทัศตาครับพยายามจะรับแล้วครับแต่ว่า ล้นออกข้างไปเยอะเลยครับ ติดที่มานั่งสำรองด้วยครับ
สุริยาครับเสิร์ฟ สามเมตรโอ้เน้นๆครับไม่พลาดสิบสี่ต่อเจ็ดครับ
ก็เอาคืนจาก แต้มที่เสียไปง่ายๆเมื่อแต้มก่อนหน้านี้นะครับชัชชุอร ไปสามเมตรกดลงไปครับ
โอ้วันนี้ครับจะเสิร์ฟ บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ชัชชุอรอืมนี่ครับยังเอาตัวรอดมาได้ครับ แต้มนี้นี่จริงๆก็ถือว่ายากแล้วนะครับ
ครับ จังหวะนี้เหมือนจะ ยากนะครับแต่ว่าชัชชุอรก็ทำได้ดีนะครับ เวลาวันอภิญญพงศ์กลับลงมานะครับของสุพรีม
เอามาช่วยรับเหมือนนะครับอืมสามเมตรลูกนี้ยังเหนียวครับ แล้วดูวันนี้จังหวะไล่บอลของโคราชนี่ช่วยกันได้ดีมากนะครับ วิลาวันเดี่ยวๆแล้วครับบิดไปตรงบาซ่า ชัชชุดา ไม่ผ่านสุภัตราครับสามเมตรอัจฉราพร บาซ่าก็ยังเหนียวแล้วโดนเลยครับเรียบร้อย
โอ้โห
นี่ก็กลายเป็นอีกหนึ่งลูกเก่งของชัชชุอรไปแล้วนะครับจังหวะหยอดนะครับ
เก๋ากันอายุเลยครับจังหวะนี้ ดูว่าบาซ่ารับมาแล้วก็ชัชชุอรเห็นอยู่แล้วว่าตรงนั้นมันไม่มีใครครับของสุพรีม วางเซตแรกนะครับสุพรีม
ปลื้มจิตครับเสิร์ฟ อืมเอาครับคราวนี้ไม่พลาดแล้วครับชัชชุอรตีลงไปครับไล่มาเป็นห้าต่อแปด
กัปตันบุ๋มบิ๋มนะครับ ตรงนี้สิริมาให้แล้ว ใส่ทั้งตัวครับชัชชุอร เอาครับขยับไปสิบเอ็ดต่อเก้านะครับได้หายใจหายคอบ้างครับสุพรีม
สุทัตตาครับเสิร์ฟ สามเมตรชัชชุอรตีลงไปครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ
ไม่ยอมให้สุพรีมหนีห่างไปอีกแล้วนะครับชัชชุอร แต่จากสามเมตรนะครับ ทะลุบล็อกพอดีพอดีครับ พัตตาเคาะข้ามมาครับ แล้วชัชชุอรตีสลับบล็อกแล้วตามไปเกี่ยวไม่ทันครับ โอ้เกมรุกนี่เริ่มมาดุดันแล้วครับนครราชสีมา
โอ้ตอนนี้ต้องบอกว่า ฟอร์มน่ากลัวจริงครับนครราชสีมาชุดนี้ครับยิ่งเล่นยิ่งดีครับ
สุพรีมขอเวลานอกแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้สถานการณ์นี่ไม่ดีแล้วครับ
ปลื้มจิตครับเสิร์ฟ ยกโด่งโด่งอืมนี่ครับโหนนิดนึงครับแต่ยังตีได้ครับชัชชุอรตอนนี้ดูแล้วหยุดไม่อยู่แล้วล่ะครับสุพีม
จึงตอนนี้ แน่นอนเลยนะครับชัชชุอรแต่ละจังหวะนี่
บอลแรก ห่างด้วยครับ จะปิดได้เลยหรือเปล่าครับนครราชสีมา ชัชชุดาสวนลูกนี้ ยังรองได้ครับ ยกโด่งโด่งมาหยอด ยังปิดไม่ลงครับตอนนี้ แล้วบอลเร็วของวัชริยาไม่โดนใครครับตีหลุดออกไปอีกครับ เป็นทางฝั่งนครราชสีมาครับวันนี้เอาชนะทางด้านของสุพรีมชลบุรีอีเทคได้สำเร็จนะครับ สามต่อหนึ่งเซตครับ
เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมนะครับของทางด้านนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีนะครับเอาชนะไปได้นะครับสามต่อหนึ่งเซต ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนนนะครับเก็บชัยชนะสองนัดติดได้นะครับ